มีคนหนึ่งที่ว่าเป็นผู้หญิงใช่ไหมฮะ
ครับ
อีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นผู้ชายแล้วเขาจดเรื่องของ ไอ พี address ใช่ไหมฮะเป็นคนทำโปรแกรมเลยหรือว่าไงฮะ
อ๋อ อ่าไม่ครับคนที่ทำไอ้ที่ว่าผู้ชายนั้นหมายถึงว่าบัญชีเราสืบจากกันว่าบัญชีม้าเนี่ยบังเอิญว่าคนร้ายเนี่ยที่เรารู้ว่าภาพหน้าตู้คือใครปรากฏว่าคนร้ายก็คือบ่าวลู่ซัน
โอ
เป็นคน้ขอใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ต Wi-Fi
ครับ
แล้วเราเช็คจาก ไอ พี address เพราะว่าขณะที่ผู้ผู้ต้องหาโอนเงินเนี่ย เขาจริงเขาหลุดเขาเรียกว่าเขาเผลอเขาหลุดหลุดใช้ Wi-Fi ไปครั้งเดียว
โอ้โห
อ๋อ
แล้วเราก็เลยรู้ว่าสองคนนี้คือใคร
โอ้
ปรากฏว่าคนที่จด ไอ พี address อันนี้ก็คือบ่าวลู่ซัน
ฮะ
อืม
จนทำให้เรารู้ว่าคนที่กดหน้าตู้ก็คือเชี่ยชิงเหมย
โอ้โหนี่ครั้งเดียว
โอ้โฮ
หลุดใช้
นี้ตำรวจตามเจอเนี่ยฮะ
ตำรวจเก่งมาก
หลุดใช้เน็ตครั้งเดียวครับ
เก่งจริง ๆ อันนี้ต้องชื่นชมนะ
แล้วที่สำคัญของกลางเราก็ยึดเราเตอร์ตัวนี้มาได้เพื่อ
โอ้
ค่ะ
ยืนยันว่า ไอ พี ที่เราได้จากเราเตอร์เครื่องนี้
ค่ะ
ครับ
โอ้แล้วเขาสั่งการจากที่เมืองจีนใช่ไหมฮะหรือว่ายังไงหรือสั่งการอยู่เมืองไทย
เขาอยู่เมืองไทยครับเขาอยู่เมืองไทยอยู่เมืองไทยครับ
ก็คือสั่งการจากที่เมืองไทยเลย
ก็คือเขาเขาเขาโอนเงินจากบัญชีม้าที่เขาถืออยู่ในโทรศัพท์เขาอะครับ
ครับ
แล้วบังเอิญเขาใช้ Wi-Fi
ครับ
อืม
แล้วเราก็พบเจอพอตอนที่โอนเงินมันขึ้น log ไอ พี อะไรพวกนี้ครับ
แล้วแล้วจริงไหมฮะว่าในทุนเนี่ยในทุนจีนเนี่ยก็มีคนไทยเป็นร่วมแล้วก็ไปเปิดรับสมัคร
ค่ะ
ให้มาอยู่ในขบวนการนี้แต่ไม่ได้บอกตรงว่ามาอยู่ในแอปเงินกู้
ครับ
มีจริงไหมฮะ
หมายถึงว่า
ที่ว่าเปิดรับสมัครพนักงานที่ว่าเป็นคนไทยอะครับ
อ๋อคืออย่างนี้ครับ รูปแบบนะครับของของแก๊งพวกนี้เมื่อก่อนตอนยุคแรกๆเนี่ยแอปเนี่ยมันเข้ามาครั้งแรกปลายปีหกสอง
ครับ
อย่างที่คุณธีรเดชบอกพอปีหกสามเนี่ยเราจับเคสแรกก็คือคดีบาทโลน นะครับแอปบาทโลนตอนนั้นเนี่ยลักษณะของเขาก็คือเขาจะมีออฟฟิศนะ
อืม
ค่ะ
ครับพอพอเขาเป็นออฟฟิศเนี่ยเวลาถูกตำรวจจับเนี่ยเขาก็จะเกิดความเสียหายมากจับผู้ต้องหาได้หลายคนตอนหลังเขาเปลี่ยนรูปแบบตามที่นำเรียนไปเมื่อกี้ที่คุณธีรเดชนำเรียนนะครับว่าเขากระจายอยู่หลายจุดอพอตอนหลังเนี่ยบวกกับสถานการณ์โควิดเขาเปลี่ยนรูปแบบเป็น
ครับครับ
work from home
อืมอืม
อืม
เหมือนที่ผมไปจับที่เชียงรายแอป consumer อ่าครับอันนั้นที่เชียงรายนี่ work from home เลย
ค่ะ
อืม
ครับนายทุนเนี่ยสั่งการตามที่ว่าเลยใช้โปรแกรม Zoom
อืม
ดูการทำงานของลูกน้อง
อืม
เพราะฉะนั้นที่ถามว่ามีการรับสมัครไหมมีครับ
อืม
รับสมัครคนไทยที่ไปเป็นทวงหนี้ อ่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพอ work from home เนี่ยยอมรับนะครับว่าตำรวจเราก็จับยากขึ้นนะครับเพราะว่ามันไม่ได้อยู่กระจุกเดียวแล้วมันกระจายมีครับที่ที่มารับสมัคร
ค่ะ
แล้วก็มีคนไทยเป็นหัวในระดับเขาเรียกอะไรระดับสั่งการ
ค่ะ
อืม
อ่าเป็นหัวหน้าทีมหัวหน้าทีมทวงอะไรพวกนี้ครับมีคนไทยครับ
ค่ะ
อืม